ฟิน เกมเมอร์สตูดิโอ
ทำใจนำเสนอ
Firefall แม่งเล่นไงวะ อ่า สวัสดีเพื่อนๆชาว FinGamer ทุกคนนะครับ วันนี้ผมศิลา วันนี้จะมาพูดถึงการซื้อ LGV เว็บใช้คริสตัลนะครับ ซึ่งใช้เงินประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับ สองแสน คริสตัล สองแสน กว่าๆโอเค เราไปดูกันเลยว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าที่ขายเนี่ยสมมติผมมีคีย์แล้วอ่ะ ก็ต้องไปซื้อตามเมืองพวกนี้ ซื้อที่นี่ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ แต่รวมแล้วมันจะ สองร้อย เค อ่ะ สมมติเพื่อนที่อยากมี LGV เป็นของตัวเอง ต้องรอให้เมืองเลเวลสามก่อนนะครับ แล้วก็อยู่ไหนวะ นี่ไง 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 เห็นไหม จะเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
Hey, you, looking for a deal?
นี่ไง ห้าแสน เอ้ย ห้าหมื่น สี่อันก็นั่นแหละครับ อ่า อ่า นั่งรถเมล์จะถึงทำดำแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าตรงไหน ลงเลย เฮ้ย โอเค ก็ผมจะรีบแบบว่าขึ้นต่อไปเลยไง ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้ปะ ไม่ใช่ ใช่ป่าวะ ไม่ขึ้นอีก เฮ้ย เดี๋ยวเรือบินมา เฮ้ย ข้างบน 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 เนี่ย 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 ก็ เนี่ย คนที่เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ
Buy my wares.
โผล่มาเนี่ย เชี่ย มันไปละ โอเค ตกรถละ ปัญหา เจอปัญหาอะไรก็ อาร์ ยู ไอ ไว้ก่อนนะครับ โหลด User Interface ใหม่ ซึ่งเป็นปัญหาส่วนใหญ่ของเกมนี้ โอเค น่าจะหายแล้วล่ะ เซ็งเลยตกรถเลยอะ นี่ ก็ซื้ออีก ห้าหมื่น ซึ่งก็เป็นงานค่อนข้าง ค่อนข้างหนักเลยล่ะ โอเค โอเค ต่อไป ทันหับ กด E แล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวพอถึงทันหับแล้วจะว่ากันอีกทีครับ โอเค ตอนนี้จะถึงทันหับแล้ว ไป ตอนนี้ผมต้องกางปีกตลอดเลย ต้องบินแซงเครื่องบิน เอ้ย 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 เฮ้ย เฮีย กด skill <laughs> กาก กากเลย ตกรถอีกแล้ว เอ๊ะไม่เป็นไรเรามีมอเตอร์ไซค์ เซ็งกระบือ อ้าวแต่ตอนนี้ทันหับยังเป็นเลเวลสองอยู่นะครับ เออเซ็งกระเบืออีกแล้ว ทำไงอะคราวนี้ เออ spacebar เพื่อ drift drift ซึ่งถ้าเป็นเลเวลสองเนี้ยมันจะไม่โชว์ งั้นพูดถึงเรื่อง power ของเมืองเลยด้วยก็ได้นะครับ power ของเมืองเนี่ยเห็นเสาเมืองไหม เช็คของก่อน พลังงานน่าจะไม่มากพอที่จะสามารถเปลี่ยนเลเวลของเมืองได้นะตอนนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเมืองเลเวลหนึ่งเลเวลสองเมืองแต่ละเมืองเนี้ย จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือน boost ให้กับเราครับ อย่างที่ซังเคนฮาร์เบอร์เงี้ย ถ้าเมืองเลเวลสามจะได้ boost อี เอ็กซ์ พี นะครับ เวลาฆ่า ฆ่ามอนทำภารกิจอะไรเงี้ย จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น กี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจ ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งครับ หรือสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจ แล้วก็ทำ dump ซึ่งแน่นอนครับ เป็นเรื่องของการหาแร่ ขุดแร่แล้วก็คูณแร่ไป resource boost ส่วนฐานหับรู้สึกจะเป็น regen เลือด หรือเปล่า อืม regen เลือดไม่ก็ cooldown ของ skill นะครับ ผมไม่ไม่มั่นใจ เออโคปาคาบาน่าไม่รู้เรื่องครับ ไม่รู้ แล้วก็ พวก shop ของต่างๆ ถ้าไม่เวลสามมันจะไม่ปรากฏขึ้นมา เนี่ย shop shop พวกเนี้ย ซึ่ง ถ้าปกติมันจะมีคนขายอย่างนี้ แต่มันไม่มีไง แต่นี้เวลสองก็จะมีบางส่วน แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด แล้วก็เรื่องของ Voucher ก็เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะว่า ตอนเริ่มต้น มันต้องใช้ Voucher ในการซื้อปืน ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นใช้ Voucher ของทานฮับ ยี่สิบ คือการให้พลังงานกับเมืองหนึ่งครั้ง ก็จะได้ จะได้ Voucher มา ซึ่งเดี๋ยวผมดูตัวก่อนนะว่าผมอยากให้ตัวไหนได้ได้ อี เอ็กซ์ พี เพราะมันได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยเวลาอัพ อืม รู้สึกจะเป็น ตัวนี้แล้วกัน โอเค ปกติผมมาเล่นตัวผู้หญิงนะเนี่ย นะ อีกแล้วครับ ปัญหาเดิม อาร์ ยู ไอ อ่า หายแล้วเห็นไหม contribute ซึ่ง มันยังเปลี่ยนไม่ได้อะ ไม่ถึงอะ เห็นไหมได้ เอ พี แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนปุ๊บเสามันจะวิ่งเราเมืองทั้งเมืองจะสั่นแบบ แล้วมีแสงออกมาจากเสา เท่ครับ ลองดูต้องลอง ผมไม่ทำให้ดูแล้วกันจะได้เซอร์ไพรส์ อ่ะ แล้วก็ เออ เดี๋ยวตัด ไม่รู้อยู่ตรงไหนวะ ไม่ต้องตัดก็ได้ นี่ไง แต่มันจะมาอยู่ตรงนี้ ก็เห็นซากมอไซค์ แต่ต้องเป็นเวลสามนะครับ โอเค งั้น เดี๋ยวผมหา dropship ไป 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 Sunken Harbor ต่อ dropship อยู่ตรงไหนวะเมืองเนี้ย นี่ไง กลมๆครับ รอ dropship เอางี้ดีกว่า ไม่ไหวละ มอไซค์แล้วกัน ไปทางเชงเก้นทาวน์ก็ได้ ไปเบย อ่า จะถึงแล้ว อุ้ย มีคนพิมพ์ภาษารัสเซีย เอ ตอนนี้เมืองเลเวลสาม เยี่ยม เราไปหาคนขายกันนะครับว่า ขายตรงไหน อ้าว นี่ ก็เวลาเดินไปไหนก็สามารถชมทัศนียภาพของเมือง เห็นไหม อันนี้ไม่รู้ใครเหมือนกัน มีเขียนอะไรวะ ไม่มีป้ายด้วย โอเค ไอ้คนขายมันอยู่ตรงไหนวะ นี่ไง ใช่ไหมล่ะ
Spend your money over here. You won't regret it.
อ่า โอเค ก็ครบแล้วนะ ก็ พอได้ตัวเครื่อง รถมอเตอร์ไซค์มาแล้ว ก็ถึงเวลาการซื้อกุญแจครับ กุญแจจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมเคยได้มาจากภารกิจการฆ่าบัณฑิตหรือสักอย่างครับ อยู่ดีมันก็ได้มาเองเลย นี่อยู่นี่หนึ่งร้อยบาท งั้นก็จะกลายเป็นราคาทั้งหมด สองแสนกับอีกหนึ่งร้อยคริสตัลนะครับ ก็ขอให้สนุกกับการเก็บคริสตัลแล้วก็ ขอให้มีความสุขกับการได้ขี่ มอเตอร์ไซค์ที่หามาได้อย่างยากเย็นนะครับ
อย่าลืม Like และ subscribe นะครับ
ความเร็ว